หลวงพ่อเจ้าขา กลศาสตร์ควอนตัมที่ว่าคืออะไรกันแน่เจ้าคะ มันดูไกลตัวเหลือเกิน หนูก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์
โยมเหย กลศาสตร์ควอนตัม คือวิชาที่ว่าด้วยพฤติกรรมของสิ่งที่เล็กมาก อย่างเช่น อิเล็กตรอน โปรตอน ซึ่งมันไม่เดินตามกฎของโลกแบบที่เราคุ้นเคย ในโลกธรรมดา สิ่งใดก็ต้องมีที่อยู่แน่นอน มีการเคลื่อนไหวที่คาดเดาได้ แต่ในโลกของควอนตัม สิ่งนั้นอาจไม่แน่ ไม่ชัด เป็นได้หลายอย่างในคราวเดียว อุปมาอุปไมยที่หนึ่ง คือแมวของชโรดิงเงอร์ กับอรูปฌาน นักฟิสิกส์ชื่อดังท่านหนึ่ง เขามีอุปมาที่เรียกว่า แมวของชโรดิงเงอร์ เขาว่า แมวตัวหนึ่งอยู่ในกล่อง อาจจะตายหรือไม่ตายพร้อมกัน จนกว่าเราจะเปิดดู เหมือนกับใจที่เข้าสู่อรูปฌาน คือความว่าง ไม่ติดในรูป เสียง กลิ่น รส เป็นภาวะที่ไม่ใช่มี และไม่ใช่ไม่มี เหมือนแมวในกล่องนั่นแหละโยม ทั้งมีทั้งไม่มี จนกว่าผู้รู้จะยังถึง อุปมาอุปไมยที่สอง คือตำแหน่งไม่แน่นอน กับอานาปานสติ นักควอนตัมว่า อิเล็กตรอนมีตำแหน่งไม่แน่นอน มันไม่มีจุดตายตัว จนกว่าเราจะวัด ในธรรมก็มีเช่นกัน ใจของผู้ฝึกอานาปานสติใหม่ๆ ย่อมล่องลอย สั่นไหว จนกว่าสติจะตามทันลมหายใจ การฝึกอานาปานสติ จึงเปรียบเหมือนการวัดตำแหน่งของใจให้แน่นนิ่งณปัจจุบัน ตรงนี้แห่งเดียว อุปมาอุปไมยที่สาม คืออนุภาคเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาค เขาว่า แสงนั้นเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาค ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสังเกตมันอย่างไร ขันธ์ห้าก็เช่นกัน รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ บางคราวเรายึดมันเป็นตัวตนแน่นแฟ้น แต่พอพิจารณาด้วยปัญญา มันก็กลายเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัย ไหลไป เป็นคลื่นที่ไม่มีแก่นสาร เป็นได้ทั้งของจริงและของว่าง แล้วแต่จิตจะมอง การถล่มของฟังก์ชันคลื่นกับ ญาณรู้ตามความเป็นจริง เวลาเราวัดสิ่งใดในโลกควอนตัม ฟังก์ชันคลื่นของมันจะถล่มลง เหลือเพียงค่าเดียว เหมือนจิตที่เจริญวิปัสสนา จนทะลวงอวิชชา เมื่อเห็นไตรลักษณ์ชัดเจน ตัวตนที่เคยมั่นใจ จะถล่มลง เหลือเพียงความจริง ความไม่แน่นอนกับไตรลักษณ์ กลศาสตร์ควอนตัมพูดถึงความไม่แน่นอนโดยพื้นฐาน ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่างพร้อมกัน ตำแหน่งกับความเร็ว คล้ายกับในธรรมที่ ทุกสิ่งมีไตรลักษณ์ คือ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน จะยึดมั่นในความแน่นอนได้อย่างไร ถ้าโลกเล็กที่สุดยังสั่นไหวอย่างไม่แน่นอนเลย สรุปธรรมกับกลศาสตร์ควอนตัมสะท้อนว่า โลกนั้นไม่เป็นอย่างที่คิด ธรรมะก็ว่าเช่นนั้น ความจริงไม่ได้อยู่ที่ตาเห็นหรือหูได้ยิน หากแต่อยู่ที่ใจที่เห็นแจ้ง จิตที่ฝึกดีแล้วจะไม่หลงภาพลวง เหมือนนักฟิสิกส์ที่รู้ว่า สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น
หลวงพ่อเจ้าขา หนูไม่คิดเลยว่าเรื่องฟิสิกส์จะพาหนูเข้าธรรมะได้ขนาดนี้ ทั้งโลกนอกและโลกใน มันกลับมาบรรจบกันที่ใจจริง ๆ ค่ะ
ถูกแล้วโยมวาสนา ความจริงไม่แบ่งเป็นของฟิสิกส์หรือของธรรมะ หากผู้ใดตื่นแล้วจะเห็นเหมือนกันหมด รอพรุ่งนี้นะโยม เราจะค่อยๆไปต่อ จากควอนตัมของโลก สู่จักรวาลของใจ